รัฐออกมาเตือนแล้วประชาชนฟังด่วนเลยนะคะ โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสานและภาคใต้ เฝ้าระวังเลยนะคะ ใครอยู่ภาคไหนบ้าง คอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยค่ะ ซึ่งระบาดหนักสุดในรอบ 3 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บุ๋มก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากไทยคู่ฟ้าค่ะ เขาก็ได้มีการโพสต์เตือนประชาชนนะคะ ให้เฝ้าระวังไข้เลือดออกค่ะทุกคน ใครลูกหลานบ้านไหนมีเด็กเล็กนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุนี่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งระบาดหนักสูงสุดในรอบ 3 ปี และมีแนวโน้มที่จะสูงมากขึ้นนะคะ ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ก็ได้มีการแจ้งเตือนประชาชน ให้เฝ้าระวังไข้เลือดออกนะคะ ซึ่งระบาดมาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะ โดยเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม 66 ไทยมีผู้ป่วยไข้เลือดออกแล้วถึง 18,173 รายนะคะ มากกว่าปีที่แล้วถึง 4.2 เท่ากันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าสูงสุดในรอบ 3 ปีกันเลย และมีผู้เสียชีวิตนะคะ 15 รายแล้วด้วยนะ เฉลี่ยมีผู้ป่วยสัปดาห์ละ 900 รายนะคะ เสียชีวิตสัปดาห์ละ 1 รายกันเลยทีเดียว โดยพื้นที่ที่พบอัตราผู้ป่วยสูงสุดนะ ก็จะได้แก่กรุงเทพมหานครค่ะ ตราด น่าน จันทบุรี ระยอง และแม่ฮ่องสอนนะคะ โดยนักเรียนอายุ 5 ถึง 14 ปีป่วยสูงสุด และรองลงมาก็คือกลุ่มอายุ 15 ถึง 24 ปีนะคะ พร้อมประเมินถึงสถานการณ์นะว่าเริ่มมีแนวโน้มพบผู้ป่วยสูงขึ้นในเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่วงฤดูฝนแล้วก็ก่อนจะเริ่มลดลงในเดือนกันยายนนะคะ จึงขอให้ประชาชนทุกคนนั้นป้องกันตัวเองแล้วก็บุตรหลานไม่ให้ถูกยุงกัดนะ พร้อมกับสังเกตอาการของบุตรหลานและคนในครอบครัวอย่างสม่ำเสมอนะคะ ส่วนวิธีการสังเกตของโรคไข้เลือดออกนะคะ เบื้องต้นผู้ป่วยจะมีไข้สูงนะนานถึง 2-7 วันนะคะ ปวดตัว ปวดกล้ามเนื้อ ปวดกระบอกตา ตัวแดงตาแดง หากสงสัยนะว่าเป็นไข้เลือดออก ควรพาบุตรหลานไปพบแพทย์ทันทีนะคะ เพื่อรับการวินิจฉัยและการรักษานั่นเองนะคะ รัฐบาลก็เชิญชวนทุกภาคนะ ให้มีส่วนร่วมรณรงค์โรคนี้นะคะ ซึ่งป้องกันโรคไข้เลือดออกนะ โดยช่วยกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนั่นเองค่ะ ยิ่งถ้าเกิดว่าบ้านไหนนะคะ มีลูกเล็กนะ แล้วก็มีผู้สูงอายุ หรือกลุ่มเปราะบางที่ป่วยติดเตียงนะคะ ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษ แล้วก็กางมุ้งเปิดพัดลมให้มันสายถ่ายเทอากาศ